มาจ้า อันนี้ก็จะเป็นคลิปต่อจากที่เฮาไปซื้อของมาเนาะ อันนี้หลังจากที่กลับมาฮอดเฮือนฮอดซานเนาะจ้า อันนี้ก็จะเป็นไก่นั่นล่ะ ที่ว่าทอฟฟี่ว่าเอามาสี่ชิ้นนั่นล่ะ ถุงนี้ก็ โอ๊ย แนมบ่เห็น 60 กว่าบาทบ่ นี่ ทอฟฟี่ก็สิจัดใส่ถุงละสองชิ้น ก็อยู่สองคนหั้นนะจ้ะ <laughs> ก็กินคนละชิ้นเนาะ แบบเวลานึ่งก็กินคนละชิ้นประมาณนี้ มันก็ง่ายดี เอาแบบใส่ถุงที่แบบว่าพอเฮ็ดกินนะจ้ะ ก็แบบคาบเดียว ถุงละคาบจั่งซี้นะ ก็เลยแบบจัดให้มันเรียบร้อย เวลาเฮาออกมาละลายน้ำแข็ง มันก็สิได้แบบว่า เอามาละลายแค่พอกินหั้นนะจ้ะ อันนั้นก็สิเป็นบั้นท้ายไก่นั่น เอาใส่ถุงละสามชิ้น เสร็จแล้วก็สิเป็นหมูบดจ้ะ อันนี้หมูบด 100 กว่าบาทบ่ ร้อยจักบาทนี่ 110 บ่ถึง 120 ดอก นี่ได้บักหลายเลยเด้ เอาไว้ถ้าเฮ็ดผัดกะเพรา เฮ็ดอันลาบเนาะจ้า นี่ เอามาคั่วๆๆ แล้วก็ปรุงลาบแป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว แล้วก็ผัดกะเพราก็ง่ายๆ นี่ทอฟฟี่ ตอนแรกทอฟฟี่ก็ว่าเฮ็ดได้สามถุงเด้ แต่มันคือเป็นแบบว่าถุงสุดท้ายมันคือหลายแท้ ทอฟฟี่ก็เลยได้แบ่งออกอีกหั้นแหล้วจ้า คนขี้ถี่จั่งเฮาก็สิแบบว่าเฮ็ดได้กินหลายๆ คาบ อันนี้ก็จะเป็นเศษไก่จ้า ก็สิเอาแบบว่าเอามาคลุกๆ กับอันแป้งทอดกรอบจั่งซี้หั้นนะ อันนี้เฮ็ดเมนูใดได้แหน่จ้า บอกทอฟฟี่แหน่เด้อนี่ ทอฟฟี่ก็บ่ฮู้สิเอามาเฮ็ดหยัง แต่ว่าทอฟฟี่ก็นึกออกตอนเอามาทอดยามมื้อเช้าหั้นนะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ก็คือสิแซ่บอยู่หั้นนะ มันเป็นเศษไก่จ้ะ นี่ทอฟฟี่ก็ได้สองถุง อันนี้ก็จะเป็นหมู นี่ทอฟฟี่ก็จะเอามาหั่น หั่น หั่นเป็นท่อน เป็นชิ้น เป็นชิ้นจ้า แบบพอเฮ็ดคาบเดียวเบิดหั้นนะ เฮ็ดเทื่อเดียวเบิด เพราะว่าเฮาสิเอาออกมาละลายแบบ แล้วก็เฮ็ดเบิดเลยจั่งซี้นะ นี่ ถ้าบ่พอก็จั่งค่อยเอาออกมาละลายสองถุงก็ได้จ้า ถ้ากินแบบว่าถ้าสิกินหลายเนาะ แต่ส่วนมากก็แบบว่าผัดใส่อันแตงใส่ผักก็ประมาณนี้ล่ะจ้า บ่หลายดอก แบ่งให้มันพอดี นี่ หมูอันนี้ก็ได้หลายเด้นี่ ถูกๆ ทอฟฟี่ ถ้ามีเวลาว่างทอฟฟี่สิเฮ็ด ถ้าได้หยุดงาน ว่าสิไปซื้อมาเฮ็ดหมูแดดเดียวไว้เนาะจ้า คือสิแซ่บ ทอฟฟี่ก็อยากกินอยู่เด้ นี่ แบ่ง จั่งซี้ก็ประหยัดดีอยู่เด้จ้า แล้วมื้อหลังสิไปซื้ออันพวกอาหารทะเลมาไว้อีกอยู่ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งจ้า แต่ว่าก็จะเลิก 5 โมงทุกวันเสาร์ ทอฟฟี่ก็สิได้ไปซื้อแบบ ไปตลาดอีกเทื่อหนึ่ง ก็สิไปซื้อของอาหารเล็กๆ น้อยๆ มาไว้กิน แต่อันนี้ก็สิเอาไว้แบบเฮ็ดยามบ่มีหยังกินก็เปิดตู้เย็นจั่งซี้นะจ้า แล้วก็เฮ็ดกิน มันก็ดี มันก็สิบ่ได้ต้องไปหากับข้าวอีกหั้นนะจ้า นี่ก็เฮ็ดเป็นถุงถุงถุงไว้ เวลาทอฟฟี่ก่อนสิออกไปเฮ็ดงาน ทอฟฟี่ก็เอาออกมาใส่ช่องข้างล่างไว้นะจ้า ให้มันละลายน้ำแข็งเนาะ มันก็สิเลิกงานกว่าเราสิมาละลายน้ำแข็งอีก มันก็โดน มันก็ถ่าโดน ทอฟฟี่ก็นั่นล่ะ คิดตอนเช้าคิดเลยว่ามื้อแลงสิมากินเมนูหยัง ทอฟฟี่ก็เอาออกจากช่องฟรีซมาใส่ช่องข้างล่างไว้นะจ้ะ มันก็สิละลายพอดี มันก็สิบ่แข็งเกินไป เฮาก็มาฮอด เฮาก็สิได้เลิกงานมาฮอด เฮาก็สิได้เฮ็ดกินเลยจ้ะ นี่เด้ ทอฟฟี่แบ่งออกอีกถุงหนึ่งเนาะ มันหลายโพด ถ้าเอามาเฮ็ดกินก็บ่เป็นตาเบิด นี่ทอฟฟี่ก็สิจัดใส่ตู้เย็นจ้ะ อันนั้นก็สิมีดักแด้ มีบักกอกพันปี เอามาตั้งแต่เหิงทันได้เบิดอยู่จ้านะ อันนั้นก็จะมีหมูเก่าอยู่สองถุง <laughs> นี่ก็สิจัดใส่ นี่ก็เรียงเป็นจั่งซี้ล่ะจ้า เวลาออกมากินก็หยิบทีละถุง ง่ายสะดวกสบาย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมทอฟฟี่เด้อจ้า ทอฟฟี่ก็บ่มีหยังหลายดอก ทอฟฟี่ก็สิพยายามหัดเฮ็ดคลิปลงซุมื้อล่ะจ้า เป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้า อย่าฟ้าวหนีทอฟฟี่เด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า